อ้าวช่วงที่สองคุณถนอม
ช่วงที่สองในคนเทพไทยนี่ใช้เครื่องบินบ่อย ทั้งในและต่างประเทศ
ผมนั่งเครื่องบิน
ฮะ
ไม่ได้ใช้เครื่องบินแต่ใช้เครื่องบินมันอนุทินนู่นชาญวีรกูลนู่นใช้เครื่องบินเพราะแกขับเอง
ขับเอง
ไอ้ผมนี่พลอยเพื่อนเนาะนี่
เหรอ
เสียค่าเครื่องบินเอาซื้อตั๋วโปรโมชั่นถูกๆอะไรอย่างเงี้ย
เวลาจากต่างประเทศหรือว่าในประเทศเวลาจะมาคุณเทพไทยอาจจะมีคนไปรับ
มีคนขับรถ
ที่สนามบินแต่ถ้าคนที่จะต้อง
ครับ
ใช้บริการรถแท็กซี่
ก็ใช้แท็กไม่มีคนขับรถก็ใช้แท็กซี่แหละ
ใช้แท็กซี่มา
ส่วนใหญ่ก็แท็กซี่สะดวก
แล้วแต่ว่าเวลาเราผ่านเข้ามาเนี่ยสมมติเราไปต่างประเทศนะกลับเข้ามาต้องผ่านตม.ใช่ไหม
ครับ ฮะ
ตม.ก็มีช่องบริการที่คนที่จะเดินทางเข้ามาทั้งคนไทยคนต่างประเทศสัก10ช่องเงี้ย
ฮะ
ทำงานเต็ม10ช่องไหม
ก็แล้วแต่ถ้าคนเยอะก็10ไม่เต็มก็ไม่มากก็ไม่10แหละ
ฮะ
ฮะ
ทีนี้ที่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นที่เข้ามา
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเขามาเจอบอกคือเขาเนี่ยเจ็บขา
ฮะ
และต้องลากกระเป๋า
ครับ อืม
นะครับแกบอกว่าต้องรอเวลาถึง30นาทีไอ้ช่องที่ว่างก็ไม่มีคนทำงาน แกก็มองเห็นช่องว่างไม่มีคนทำงานอ่ะผ่านตรงนั้นมา30นาทีกว่าจะออกมาได้ปั๊บมาเรียกแท็กซี่
อ๋อ อืม ครับ
พอมาเรียกแท็กซี่ก็ต้องมาเข้าคิวยาวอีกนะ
ฮะ
เรียกแท็กซี่นะพอแท็กซี่ได้ปั๊บ พอขึ้นนั่งปุ๊บแท็กซี่บอกว่า700
อ้าวแท็กซี่มิเตอร์ทำไมไม่เรียก700อ่ะ
นั่นเขาบอก700 700แกก็บอกเฮ้ยมิเตอร์มิเตอร์
อ่า
บอก700 700แกไม่ขึ้นแกก็ลงเปลี่ยนคันแล้วก็มาบอกเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยอันนี้ไม่กดมิเตอร์
ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็คุยไปโบกเวกอยู่สักพักหนึ่งแกก็เจ้าหน้าที่ก็พาไปพบอีกระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับพูดทำนองว่าให้สมยอมซะให้ยอมซะ
อืม
เพราะว่ารถใหญ่บางทีก็ต้องบรรทุกสัมภาระด้วยก็ต้องเหมาอะไรเงี้ย
ฮะฮะ
นะครับก็เลยเป็นประเด็นที่ชาวญี่ปุ่นคนนี้เขาก็เลยไปโพสต์นะครับใน Facebook แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างกว้างขวาง
ครับ
นะครับนำมาซึ่งการสั่งการให้มีการตรวจสอบจัดระเบียบเรื่องนี้เลยนะบทนำมติชนวันนี้ก็เลยมาเขียนเรื่องนี้ไว้
ฮะ เรื่องแท็กซี่
เรื่องแท็กซี่เนี่ยเรื่องสนามบินท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยนะ
เออ ก็ดีเหมือนกันนะไม่ชวนเลิกเขียนเรื่องถอดถอนทันทีมาเขียนเรื่องแท็กซี่เลย
แก้ปัญหาไปเลย
ผมจะได้ไม่ต้องมาโน้มเอียงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอยู่
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคนไทยชอบมากนะที่ชาวญี่ปุ่นเขียนนะ
ครับ
หลายคอลัมน์ที่เขียนวิจารณ์เรื่องนี้ไม่ได้ว่าคนญี่ปุ่นเลยนะ
ฮะ
กลับว่าพฤติกรรมแท็กซี่ว่าพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานที่ไม่บริการไม่ดูแลล่าช้า
ครับ
มีช่อง10ช่องแต่ไม่ทำให้ครบทุกช่องอะไรเงี้ยนะครับจะต้อนรับบริการนักท่องเที่ยวได้อย่างไร
ฮะฮะ ครับ
นะครับนี่มติชนเขียนเป็นบทนำ
ฮะ
นะครับ ของ Post Today
โพสต์ทูเดย์ก็
ในเขียนเรื่องค่าโง่ปาล์ม
อ๋อเรื่องข้าวปาล์ม
ปาล์ม
ปัญหาปาล์มที่เขาจะนำเข้ากี่หมื่นตัน50,000 ตันอ่ะ
50,000 ตัน
อืม
ซึ่งก็เป็นมติคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะต้องมีการนำข้าว
อ่า ครับ
นะครับตามข้อเสนอของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์ก็รับข้อเสนอมาจากผู้ประกอบการ
ครับ อืม
นะครับปาล์มเนี่ยนะไม่ใช่เกษตรกรนะ
ครับผู้ประกอบการ
เพื่อว่าบอกมันขาดแคลนนะต้องนำเข้า
อืม อ่า
นะครับจำนวน 50,000 ตันที่สุดแล้วครม.ก็รับ
เอา ครับก็เอาละจะนำข้าวเท่าไหร่แต่ว่าอย่าให้ปาล์มมันลง
อนุมัติ
กว่า5 บาทก็แล้วกันนะลง5 บาทก็แล้วกันนะ
ครับ
คุณนำข้าวคุณจะอ้างว่าเดี๋ยวกลัวน้ำมันขาดแคลนอะไรก็ผมไม่ว่าหรอกแต่ว่าถ้านำข้าวแล้ว
ฮะ
แล้วปาล์มราคาทำให้ปาล์มราคาลดลงกว่าต่ำกว่ากิโลละ5 บาท
ครับ
ต้องรับผิดชอบ
คุณน้ำพึ่งพิมรพีพันวิชากุล
ครับ
บุตรสาวคุณพิเชษฐ์พันวิชากุลนะครับแกก็ปลูกปาล์ม
ฮะ ปลูกแกปลูกเยอะนี่แก
แกก็บอกว่ารัฐบาลจะมารับประกันทำไม
อืม
ราคาไม่ต่ำกว่า5 บาทก็ในเมื่อราคามัน6
ครับ
บาทจะมารับประกัน5 บาททำไม
ครับมัน6 บาทอยู่แล้ว
ซึ่ง ก็มัน6 บาทอยู่แล้วมารับประกันที่5 บาท
ก็อย่าต่ำกว่านี้ก็แล้วกันนะ
ทีนี้ประเด็นของโพสต์ทูเดย์ที่เขาเขียนน่าคิดเหมือนกันนะครับจะต้องอันนี้ผมคิดว่าเป็นข้อมูลอย่างหนึ่งที่ฝ่ายบริหารซึ่งจะต้องไม่ตกเป็นเบี้ยล่างหรือเป็นเครื่องมือของผู้ประกอบการที่อยากจะซื้อของถูกมาขายแพง
ครับ ครับ
นะครับก็คือว่าโพสต์ทูเดย์เขามองว่า แค่เพียงนะถ้าคิดว่าปาล์มตอนนี้มันน้อยนะ
อืม อืม
ก็คือคุณก็ไปลดอัตราส่วนที่เอาน้ำมันปาล์มมาผสมกับน้ำมันและทำเป็นไบโอดีเซลชนิด
เบเรเซล
B7 ไงทุกวันนี้ผลิต
อ่ะ
B7 ใช่ไหม
ครับ
แค่คุณไม่เอาน้ำมันปาล์มมาผสมกับน้ำมันมาเติมในรถซึ่งขณะนี้เบนซินมันก็ดีเซลมันก็ถูกถูกไหม
ครับ
ราคามันก็ถูกหรือจาก B7 ลดมาเหลือ B2 คุณก็จะต้องไม่เสียเงิน 1,500 ล้านที่จะไปซื้อ 50,000 ตัน
ครับ
แล้วคุณก็ไม่ต้องนำเข้าเกษตรกรก็ไม่เดือดร้อน
อืม
เท่านี้ครับ
เกษตรกรก็ได้สบายใจ
สบายใจ
เออ
คะแนนนิยมรัฐบาลก็ยังคงอยู่แถมจะเพิ่มขึ้น
อืมอืม
ปาล์มตั้ง6 บาทกว่าจะได้เป็นประวัติศาสตร์บันทึกไว้สักครั้งหนึ่งเฮ้ยสมัยคสช.พลเอกประยุทธ์ปาล์ม6 บาทกว่านะเว้ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันว่าข้าราชการเองก็ต้องตามให้ทันเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองของผู้ เล่ห์เหลี่ยมทางการค้าของผู้ประกอบการด้วย
ครับ
นะครับเป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่ ของข่าวสดกับกรุงเทพธุรกิจนะครับอันนี้เขาพูดถึงเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ
ภาษาเศรษฐกิจโลกอ่ะไทยด้วยโลกด้วย
โลก เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยที่มันจะผสมปนเปกันมาแล้วก็เชื่อมโยงกันมาถึงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ของข่าวสดนี่เขาก็ แต่คุณเทพไทยก็ต้องไม่ลืมว่าข่าวสดตวัดหางทุกทีนะ
ผมขี้เกียจอ่านนะคุณอ่านมาข่าวสดเลยผมไม่อ่านอยู่แล้ว
แต่ว่าที่ต้องอ่านเพราะว่ามันตวัดไอ้ที่อ่านเพราะว่ามันชอบตวัดหางเนี่ยนะ
เสียเวลากับผม คุณชอบอ่านนะอ่านสักคนอย่าอ่านสองคนก็แล้วกันอ่านคนหนึ่งพอ
ของกรุงเทพธุรกิจบอกว่าอย่าหวั่นไหวปัญหาต้องรับมืออย่างมั่นคง
กรุงเทพธุรกิจ
ในกรุงเทพธุรกิจนะเขาพูดถึงว่าตอนนี้ทั่วโลกมีการทำการสำรวจความคิดเห็นของภาคธุรกิจนะฮะ
นะ ครับ นะ
จำนวน 1,300 คนนะครับที่มีการเผยแพร่ผ่าน นิตยสาร World Economic Forum เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่มีการประชุม World Economic Forum
อืม
นะฮะปรากฏว่าเขาก็มองว่าเศรษฐกิจปีหน้านี่จะไม่สู้ดี
ครับ
แล้วก็จีนตอนนี้การขยายตัวทางเศรษฐกิจนี่ต่ำลงในรอบ 24 ปีเลย
อืม
นะครับของจีนนะฮะเหลือแค่เพียงเท่าไหร่
ครับ
7.4% ถือว่าต่ำสุดในรอบ 24 ปี แล้วก็ปีหน้าเนี่ย คือปีนี้เศรษฐกิจสหรัฐซึ่งใหญ่กว่าจีนก็จะเป็นตัวที่เรียกว่านำพาเศรษฐกิจโลก
ครับคือ
นะครับพอนำพาเศรษฐกิจโลกข่าวสดบอกเลย
ฮะ
บอกว่าเพราะงั้นประเทศไทยสังคมไทยนะนี่รับมือให้ดีนะเรื่องเศรษฐกิจอย่างนี้นะ
ครับ
อเมริกากลับมาใหญ่เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องวางตัวให้ดีนะระหว่างจีนกับอเมริกา
ว่าจะคบใคร
ว่าจะคบใครเขาบอกเลยให้หันมาวางตัวให้ดี
ระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับสเต็ก จะคบใคร
ถามว่าข่าวสดบอกให้มาคบอเมริกาชัดเจนเลยนะเพราะอะไรเพราะนี่เลยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองในประเทศไทยต้องระมัดระวังกระบวนการประชาธิปไตยในประเทศเช่นอย่าปล่อยให้สภามาจากการแต่งตั้งของผู้ยึดอำนาจยังคงไล่ล่านักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอย่างไม่เลิกราเห็นไหมตวัดหางมานี่
ป่ะ เอาเรื่องนี้อีกแล้ว
เขียนเศรษฐกิจมาดีมาตลอดทางนะเขียนเหมือนกับกรุงเทพธุรกิจแต่พอมาตวัดหางปั๊บบอกให้ไปคบอเมริกาเพราะอเมริกากดดันรัฐบาลคสช.
บ้านไทย ว่าจะมีการเลือกตั้ง
ก็เท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับ
ก็โจทย์มันรู้อยู่แล้วนะรัฐบาลว่าเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจเที่ยวหน้ามันไม่ค่อยดีก็รับมือให้ดีก็แล้วกัน
ฮะ
ไม่มีปัญหาหรอก
ส่วนเรื่องของอัยการสูงสุดกับเนี่ย
กับใคร
กับปปช.
อ๋อเรื่องฟ้องไม่ฟ้องกันเหรอ
ฮะอาจารย์วิชาพูดตั้งแต่ตอนที่คุณสมศักดิ์คุณนิคมเข้ามาชี้แจง
ครับ
ว่าตอนนี้ปปช.กับอัยการสูงสุดได้ข้อยุติแล้ว
อืม
นะครับในวันต่อมาวันที่ 20 ก็มีการประชุมกันทางปปช.ก็มาสรุปว่าตอนนี้อัยการสูงสุดรับเรื่องจะไปฟ้องคุณยิ่งลักษณ์แล้ว
ครับ
วันดีคืนดีรองอัยการสูงสุดที่เป็นประธานคณะทำงานของ อัยการออกมาบอกว่ายังไม่ได้คุยเลย
อืม
ผมไม่รู้เรื่อง
ครับ
ปปช.ไปสรุปเอาเอง
อืม
ปปช.ยืนยันว่าประชุมกันแล้วเรียบร้อยรายงานเรื่องนี้ต่อกรรมการปปช.แล้ว
ครับ
รองโฆษกอัยการออกมาบอกว่ายังไม่ยุติ
อืม
ไปกันใหญ่เลยทีนี้
ครับ go so big เลยกันนี้
go so big เลย
ไปกันใหญ่เลยจริงๆด้วย
นะครับที่สุดแล้ว
ก็ไปเคลียร์กัน
คุณเปลวสีเงินนี่ทำให้เราได้เห็นว่าตกลงเรื่องนี้มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังบ้าง
ครับ
คุณเปลวก็เลยไปเอาตัวตนของรองอัยการสูงสุด
ใคร ว่าเขาเป็นใครอ่ะ
ว่าเขาเป็นใคร
ตลกหนังมาดูเลยอ่ะ
คุณอะไรอ่ะจำชื่อได้ไหมวิบูลย์ใช่ไหม
ชื่อ วิบูลย์เหรอ
วิบูลย์
เหรอ
หรือวุฒิพงศ์
วุฒิพงษ์เมืองวิบูลย์วุฒิพงษ์วิบูลย์วงศ์
วุฒิพงศ์วิบูลย์วงศ์นะรองอัยการสูงสุดเป็นคณะทำงานของอัยการเนี่ยนะ
ครับ
คุณเปลวไปดูบอกว่านี่แหละตอนที่เรียนวิทยาลัยตลาดทุน
ปตท
วตท.
รุ่น 12
ใช่ไหม รุ่น12
รุ่นเดียวคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์เป็นประธานรุ่นนี่ ต้องรู้จักกันแหละ connection ปึ๊กเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็วุฒิพงศ์ก็เป็นรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันเพื่อนร่วมรุ่น
เพื่อนร่วมรุ่น
เนี่ยบอกประธานรุ่นตกอยู่ในฐานะจำเลยส่วนลูกน้องอยู่ในรุ่นเนี่ยก็ในฐานะทนายแผ่นดิน
ฮะ
ก็บอกว่า ก็มีเสียงนินทาล่ะ
แล้วตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีคือตอนที่เรียนวตทเนี่ยนะวุฒิพงษ์นี่เป็นผู้ตรวจอัยการนะ
ครับ
ยังไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเป็นหลักเป็นหลักในอัยการสูงสุดนะ
ฮะ
แต่พอสมัยคุณยิ่งลักษณ์นี่คุณเปลวเขียนให้เห็นนะจริงเท็จยังไงก็แล้วแต่ก็พี่น้องก็ต้องใช้วิจารณ์ญาณ
ฮะ
พอคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีปั๊บ คุณวุฒิพงษ์วิบูลย์วงศ์ก็เป็นรองอัยการสูงสุด แล้วยังได้รับ การแต่งตั้งให้เป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจต่างๆตั้ง4แห่งครับ
ปกติเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยก็ไม่เกิน3แห่งนะ
อัยการคนเดียวได้เป็น4แห่งเป็นบอร์ด
การประปานครหลวงธนาคาร SME บริษัทอู่กรุงเทพธนาคารออมสิน
ฮะ ครับ แล้วคุณเปลวบอกธนาคารออมสินนี่แหละที่ปล่อยเงินกู้ในโครงการจำนำข้าวจนกระทั่งชาวนาฆ่าตัวตายไอ้คนนี้ที่จะปล่อยจนกระทั่งธนาคารออมสินเกือบเจ๊งไงคนถอนเงินออกก็บอกนี่ไงคนนี้แหละ
เกือบเจ๊งเลยอ่ะ โอ
ที่เป็นบอร์ดขอ้งแบงก์ออมสิน
คุณเปลวก็บอกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้คดีข้าวยิ่งลักษณ์เวียนก็มาเป็นคดีอาญาคนที่เคยอยู่ในฐานะบอร์ดเวียนมาเป็นผู้ทำหน้าที่กำกับคดี
ครับ
พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเชิญตรองดูปลองดองกับคนผิดกฎหมายมันล้ำลึกเหลือหลายหลายชั้นหลายต่อจริงๆป๋าเปลวว่า
ครับซึ่งมันนี่ก็เขาเรียกว่าจริงเท็จยังไงมันก็โลกวัชชะเนาะ
โลกก็ติดสินนินทาแล้ว
ถ้าศาลเนี่ยถ้าศาลท่านนั่นบางหลังแล้วก็ศาลนั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องได้มีส่วนได้เสียกับผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยนะ
ครับ
บางทีศาลก็ท่านก็ไม่ขึ้นนะ
ครับผม
ก็ต้องเปลี่ยนตัวเลยนะ
เปลี่ยนตัว
ร้องให้มีการเปลี่ยนตัวผู้พิจารณาคดีเลยนะ
มีผลได้เสียก็ไม่เอาหรอก
ในกรณีนี้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันหรือว่าเคยได้รับการแต่งตั้งเป็นบอร์ดตั้ง4บอร์ดในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอย่างนี้มันโลกวัชชะจะต้องมีการเปลี่ยนตัวไหมเพราะไม่งั้นดึงเรื่องไปเรื่อย
ครับ ครับอ้าวจบด้วยกลอนของประกายสำนึก
ครับ
เขียนให้กับคสช.เลยกันนี้
ฮะ
คือเส้นชัยคสช.ว่าด้วยการถอดถอนนะ
ครับ
ถอดถอนเถิดท่านฐานกล้า ถอดถอนแปลว่าทำหน้าที่ ถอดถอนความทุกข์สุขทวีถอดถอนทันทีนั้นเพื่อไทย ถอดถอนอธรรมของประเทศถอดถอนกิเลสเหตุเหลวไหลถอดถอนทางโถมโหมแรงใจ ถอดถอนคือเส้นชัยคสช.ให้กันไปเลยวันนี้ว่าด้วยการถอดถอนโดยเฉพาะเลยคุณถนอม
ครับถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้
อ่ะ ถอดไปแล้วถอดโอ้คอลัมน์เยอะเลยวันนี้อ่านไม่หมดเลยยาวมาก
ครับนะส่วนปิดใต้ลุงป้อมมาลุงป้อมบอกว่าเดือนเดียวยางจะขึ้นราคา80
โอเค
บาท
ก็เขียนเราก็ตัดแปะข้างขวาไว้ก็แล้วกัน
พิสูจน์ฝีมือกัน
ด้านหนึ่งเดือนไม่ถึง80ผมจะมาทวงให้เองจะทวง
ท่านยืนยันแล้วบอกว่าต้องได้สิไม่ได้ผมจะแถลงข่าวทำไมงั้นเราก็ต้องเชื่อท่านว่าท่านทำได้
นับไว้เดี๋ยวได้รู้กันหมูหรือจ่า
ตั้งแต่วันนี้นะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยท่านพูดเมื่อวานบอกตั้งแต่เมื่อวานท่านตั้งแต่วันนี้คือหมายถึงเมื่อวานนะ
ครับ
นับไป1เดือนยางกิโลกรัมละ80 บาท
นับไว้
ต้องขึ้นไปถึงนั้น
จะได้รู้ไม่หมูหรือจ่าป้อมหรือแป๊กก็รู้กันแหละ
<laughs> เอาละครับ
<laughs> ป้อมกับแป๊กก็รู้กันลาไปก่อนครับพบกันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ
ดีครับ